แหมตกใจนะสิกลับมาทำคลิปแล้วตกใจตัวเองเหมือนกันเหรอคะ
เข้ามาในคุมธีมสีฟ้าว่ะเฮียลิเลียอะไรวะไอ้ควายโง่พ่องตายควาย
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ไม่จริงหรอกไม่จริงกูไม่เชื่อ
โอวี
ใช่เหรอไอติมอยู่ในดิสเหรอ
ไม่อยู่
โอ้โห
ใช่เหรอไม่ได้ยินเหรออดี
หลอนหรือเปล่า ไม่ตลอด
โง่มึงออกไปเลยชูน่ากลัวว่ะเฮีย
พูดบ้างนะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่พูดนะคะอ่าเราจะมาเติมร่างกันบ้างนะคะเพราะไอ้เหี้ยนี่โวยวายอะไรก็ไม่รู้นะคะอย่างหีจริงๆเลยนะคะอ่ะเราก็เริ่มการโป๊ skill ตอแหลดอกทองช้างเย็ดร้อยขวยเพื่อนก็ตายไปแล้วค่ะอะไรยังไงล่ะคะเราก็หนีสิคะรอเหี้ยอะไรล่ะเออจะอยู่ตายด้วยกันไปเลยหรือไงฮะจะมาตอแหลอยากจะสู้อย่างเดียวนะคะอีสัตว์
เหี้ยมึงฆ่ากูไม่ได้ขี่มึงเรียกพวกเหรอไม่ใช่มึงเป็นคนไงวะแย่วะนี่มันอะไรนะออฟมาเลยนะเว้ยมึงต้องมีศักดิ์ศรีในการหนึ่งหนึ่งดิ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เออ ไปเล่นหนึ่งหนึ่งไหมสัตว์
เออกูขอโทษมาเติมกูเถอะ
มาช่วยแล้ว อ้าว
<laughs> ปื้ม
ไฟนี้นะคะเป็นไฟที่ดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวนะคะอาฉันก็เลข skill นะคะและล่ำเข้าไปข่วนเลยนะและก็รู้สึกว่าตัวเองตอแหลมากเวลาเล่นลิเลียน่าแล้วรู้สึกว่า poke สองนะคะแม้ว่าเราจะ poke สวยขนาดไหนนะคะมันก็จะมีพวกอีดับมันลูกอีดับมันอยู่แต่แถวนี้นะคะ
โอเคมันกลับแล้วเข้าไปดิโพกมันปึ๊บพับพับปุ๊บปุ๊บปึ๊บ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี From Earth's satellite tales.
อุ๊ย ออกไปสัตว์
ฟอร์เรนผิดเลนไหมฟอร์เรน
เราก็มาดักพุ่มกับเอลซูกันนะคะตอนนี้เออและเราก็จะมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกที่จะเดินมาว้ายและคนแรกนะคะก็คือสองคนนั่นเองงงมากเลยนะคะและด้วยความที่ฉันรักเอลซูมากเลยนะคะฉันก็เลยปล่อยให้เขาเดี้ยงไปก่อนคนแรกแล้วก็ค่อยมั่นหน้ากลับมาสวนเขาต่อนะคะงงตัวเองเหมือนกันนะคะแล้วก็ตีธรรมดาเพราะ skill หมดแล้วแล้วทำไงต่อช่วยอะไรเพื่อนได้ควรค่ะแล้วก็ตายโหงไปเลยนะคะอ่าและจังหวะนี้ก็ทำการเลงรอรัดจบค่ะแค่นั้นจบช็อตนี้นะคะสลิมก็คือเกิดไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าใกล้ late game แล้วนะคะแล้วก็ต้องเลง carry ก่อน poke ไม่โดนไม่เป็นไรเข้าไปข่วนตายแค่นั้นแหละค่ะหลังจากนั้นก็โดนซีซีส้นตีนอะไรไม่รู้นะคะยำลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยนะคะและหลังจากนั้นทีมกูก็ค่อยๆตามกันลงไปทีละคนงงเหมือนกันนะคะและพี่ไฮโน่ ulti ทำไมก่อนไม่เข้าใจกับช็อตนี้เลยจริงๆนะคะงงงงมากเลยนะคะตานี้มีแต่คำว่างงกับทีมมากๆเลยโดยเฉพาะไฮโน่นะคะและตอนนี้ก็เหลือพี่ฟอร์เรนคนเดียวนะคะลำฉุยฉายทำไมคะถามแค่นี้เลย
เฮ้ยยื้อไว้พระเอกจะเกิด
เคลียร์คีย์ไว้แล้วเออ
พระเอกเกิดแล้ว
โอ้มันตีสดมันตีสดทำไมป้อมบางจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงย้อนกับพระเอกเกิดแล้ว
สอนอะไรนี่
พระเอกเกิดแล้ว
ก็ถ้ากดตอนนี้แล้วเกมมันแบบตอนแรกเราจบไปแล้วไอ้เหี้ยแต่เกมมันยังไม่จบ จะโกงเกิน
ไอ้เกมไม่จบเอ้า ก็กูย้อนแล้วมันควรไม่จบดิวะ
โอเวอร์เกินไอ้เหี้ย
ทำไมกูเห็นในคลิปมันย้อนป้อมใหญ่ได้วะอะไรวะพอกูมาทำจริงทำไมไม่ได้วะหรือว่ากูไม่ได้เวลสิบหก
เกมเหี้ยแล้ววะ
ไอ้ควายไฮโน่นี่โง่ชิบหาย
เฮ้ยกูโดนกูโดนมัน
Neither goddess nor ghost.
หลอกเหรอวะ เนี่ยมันย้อนได้เกมไม่จบเว้ย